สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำคอหมูย่างต้มกะทิค่ะเพื่อนๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะทำการย่างหมูก่อนเลยค่ะ คอหมูย่างพี่การได้ล้างทำความสะอาดหั่นบางๆเรียบร้อยแล้วก็ย่างด้วยกระทะเทฟลอนนะคะ ย่างเหลืองได้ที่เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนแล้วเราจะมาต้มหน่อไม้ค่ะ วันนี้พี่การใช้เป็นหน่อไม้เปรี้ยวนะคะ น้ำก็เดือดได้ที่แล้ว จัดการเลยค่ะ ต้ม ไม่ใช่ลวกนะคะ ต้มเลยค่ะ เราล้างซื้อมาเนี่ยเวลาซื้อมาเนี่ยล้างทำความสะอาดสัก สามสี่ น้ำนะ แล้วก็พอน้ำตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เราก็ลงต้มต้มหนึ่งรอบ เพื่อสุขอนามัยที่ดี ต่อมาค่ะ ซอยค่ะ ใช้ใบมะกรูดซอยนะคะ ประมาณสักสิบใบ ซอยเสร็จสับเรียบร้อยก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ค่ะ พี่การจะซอยซอยช้านิดนึงเพราะว่ากลัวมีดบาดมือ ต่อมาค่ะเป็นหอมแดงนะคะ วันนี้พี่การใช้เป็นหอมแดงไทยค่ะ ก็ประมาณสักเอ่อสิบเม็ด เอ้ยไม่ใช่สิบหัว ใส่ถ้วยพักเอาไว้ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบนะคะ ที่บางส่วนพี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อไม่ให้การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆแล้วก็มีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะไปลองทำดูได้เลย หมูย่างคอหมูย่างนะคะ ประมาณห้าร้อยกรัมค่ะ หน่อไม้ดองนะคะห้าร้อยกรัมนะคะต้มเรียบร้อยแล้ว ต่อมาค่ะเป็นพริกไทยเม็ดนะคะ ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เม็ดนะคะ เผ็ดร้อนได้ใจ กระเทียมค่ะ วันนี้เป็นกระเทียมไทยนะคะ ใช้ประมาณหนึ่งหัวนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ ประมาณสิบหัวค่ะ ใบมะกรูดนะคะ วันนี้ใช้เป็นใบมะกรูดเอ่อประมาณสักสิบใบ แต่วันนี้เป็นใบอ่อนอ่าแล้วก็บางส่วนสิบใบพี่การก็เอามาซอยนะคะ วันนี้พี่การใช้เป็นพริกขี้หนูสวนประมาณสักสามสี่สามสิบเม็ดเอ่อเราก็เด็ดเรียบร้อยแล้วอ่าต่อมาค่ะเป็นกะทินะคะ วันนี้พี่การใช้เป็นกะทิสดประมาณสักแปดร้อยกรัมนะคะ อ่าหรือหนึ่งกิโลนะคะ น้ำปลานะคะ น้ำปลาครึ่งถ้วยค่ะ ตามด้วยนะคะ น้ำมะขามเปียกนะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ ครึ่งถ้วยใหญ่ๆนะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณสักร้อยกรัมค่ะ ผงปรุงรสนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบสำหรับที่จะทำคอหมูย่างต้มกะทิของเราก็ครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ทำการเคี่ยวกะทิก่อนนะคะ เอาหม้อตั้งไฟใส่หางกะทิลงไปก่อนนะคะ ให้รอให้กะทิเดือด พอกะทิเดือดได้ที่ เดี๋ยวเราค่อยใส่เครื่องปรุงตัวต่อไป อ่า พักเอาไว้ก่อน ตอนนี้เราก็มาตำพริกไทยก่อนค่ะ พริกไทยนะคะ พอแหลกได้ที่แล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ อ่า เราก็ตำให้แหลกนะ อ่า แหลกประมาณนี้ค่ะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ในหม้อค่ะ ที่เราเคี่ยวกะทิไว้เมื่อครู่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จัดการคนสักนิดสักหน่อยนะคะ อ่า พอเดือดอีกหนึ่งรอบเราก็ใส่คอหมูย่างของเราลงไปค่ะ กลิ่นหอมชวนหิวก็มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอเดือดอีกสักครู่นะคะ ใส่ค่ะน้ำปลาค่ะ เราแบ่งใส่ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราชิมดูก่อน ถ้ารสชาติยังไม่ถูกใจเดี๋ยวค่อยเติมเอา แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ ตามด้วยหัวกะทิค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ เราก็ใส่หัวกะทิลงไป จัดการเลยค่ะ หัวกะทิที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อกี้เราใส่หางเนาะ อันนี้เราใส่หัวค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ เราก็แบ่งใส่ค่ะ เดี๋ยวถ้า รสชาติยังไม่ถูกใจ เดี๋ยวเราไว้เติมนะ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็หอมแดงค่ะ คนสักนิดสักหน่อยให้เข้ากันเนาะ แล้วก็ปิดฝารอเดือดค่ะ พอเดือดได้ที่แล้ว อ่า เราก็ชิมดู เอารสที่เราชอบนะคะ อ่า ใส่พริก เอ่อ น้ำส้มมะขามเปียกลงไปได้เลยค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ ใส่เลยค่ะ ใบมะกรูดนะคะ กับใบมะกรูดซอยค่ะ จะเห็นว่าทำไมพี่การใส่ไปทั้งใบ มันอ่อนมากวันนี้ ตามด้วยนะคะ พริกขี้หนูสวนของเราเพิ่มสีสัน โอ้โห เพื่อนๆ น่าทานไหมคะ สุดๆ วันนี้ ข้าวจานเดียว ท่าทางจะไม่พอแน่ โอ้โห เสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ คอหมูย่างต้มกะทิของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ